สำหรับคลิปนี้ก็มี 2 ประเด็นก็คือ 1 ตัว DS Light Pro กับ X-FLY ต่างกันยังไง 2 DS Light Pro เหมาะกับคนเท้ากว้างไหมโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราอยู่กับ Asics DS Light Pro รุ่นนี้เป็น Black Pure Silver เขาจะออกมาช่วงปี 2024 นะ ราคาเปิดตัวเขาจะอยู่ที่ 5,200 ปลายปี 2025 เนี่ย น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 2,000 กว่าๆในส่วนของตัวรองเท้าเนี่ยจะทำออกมาเป็นแนวคลาสสิกนะสีดำคลาสสิกตัดกับสี silver หรือว่าสีเงินนั่นเอง ชุดพื้นเขาจะเป็นเจล support จะต่างจากตัว X-FLY ตรงที่ว่า X-FLY เนี่ยจะเป็นพื้นที่น้ำหนักเบานะครับแล้วก็เหมาะกับสาย speed ตัวนี้ก็จะหนักกว่าแต่ว่าไม่ได้มาก ชุดปุ่มเขาจะเป็นปุ่มกลมนะความสูงก็จะประมาณนี้นะครับเหมาะกับหญ้าจริง แล้วก็หญ้าเทียมที่นุ่ม แล้วก็หญ้าสูงหน่อยนะ ถ้าแข็งๆเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้ตัว FG ไปเตะนะ แนะนำให้เลือกเป็น AG ดีกว่า นี่ก็จะเป็นภายนอกของตัว DS Light Pro นะ ด้านข้างก็จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ป้องกันส้นเท้าเอ็นร้อยหวายนะพวกนี้ก็จะเป็นกาดเป็นเกาะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ ให้ดูชุดพื้นนะครับเป็นปุ่มกลมเหมือนกับตัว X-FLY นะแต่ว่า X-FLY เนี่ยจะไม่มีตัวพื้นเจล แล้วก็ ตัว X-FLY จะน้ำหนักเบากว่า ข้อแตกต่างหลักๆของตัว DS Light Pro กับตัว X-FLY จะมีจุดแตกต่างหลักๆ ก็คือบริเวณช่วง upper หรือว่าช่วงหัวเนี่ยของ DS Light Pro เนี่ยจะเป็นหนังจิงโจ้ ส่วนตัว X-FLY เนี่ยจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ตัว X-FLY เนี่ยมันจะเป็นรองเท้าสำหรับสาย speed ดังนั้นเนี่ยพวกปีกหรือว่ากองหน้าที่ต้องใช้ความเร็ว ต้องการให้รองเท้าเนี่ยเป็นเหมือนกับส่วนหนึ่งของเท้าไปเลยครับเหมือนใส่เท้าเปล่าเนี่ยตัว X-FLY เขาจะตอบโจทย์มากกว่านะ ด้วยตัวหนังสังเคราะห์ของเขาแล้วก็ตัวพื้นรองเท้าเขาอ่ะจะมีน้ำหนักเบาแล้วก็กระชับมาก แล้วก็สำหรับตัว X-FLY เนี่ยมันจะไม่อมน้ำมันจะใช้งานกับสนามที่เปียก หรือว่าช่วงฝนตกได้ดีกว่าพวกหนังแท้นะครับพวกหนังจิงโจ้เนี่ยบางทีมันโดนน้ำแล้วมันจะอมน้ำทำให้เวลาใส่เนี่ยมันอาจจะหนักกว่าเดิม แล้วก็การบำรุงรักษาเนี่ยตัวหนังเนี่ยจะบำรุงรักษายากกว่า ส่วนสำหรับกองหลังหรือว่าคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพหน่อย ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความเร็ว ไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหนัก รุ่น DS Light Pro เนี่ยจะมีเจลสำหรับ support ปุ่มกลมเปลี่ยนทิศทางได้รวดเร็ว ข้อดีของพวกที่เป็นหนังหรือว่าหนังจิงโจ้เนี่ยเขาจะได้ feel ของความนุ่มนะครับใส่สบาย พอใส่ไปสักพักหนึ่งพวกหน้าเท้าเนี่ยอาจจะขยายอีกนิดนึง ใช้คำว่านิดเดียวนะครับ อย่าคาดหวังว่าใส่ไปสักพักมันจะขยายเพื่อที่จะพอดีกับเท้า ผมแนะนำให้ซื้อให้พอดีตั้งแต่แรก อย่าคาดหวังว่าใส่ไปสักพักแล้วมันจะพอดี เพราะว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยไม่เคยใส่จนมันขยายนะครับ พอมันใส่แล้วมันแน่นเนี่ยมันทำให้เราไม่อยากใส่รองเท้าแล้ว ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปตัว DS Lite ปุ่ม AG ไปแล้วนะครับนะเทียบให้ดูระหว่างปุ่ม AG กับ FG หญ้าเทียมกับหญ้าจริงนะครับ สีม่วงคือหญ้าเทียม สีดำคือหญ้าจริง ตัว AG จะมีเจลเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะการ support ผมไม่แน่ใจว่าจะ support ได้เต็มเท่าตัว FG ไหมนะ แล้วก็ปุ่มเขาจะเยอะกว่า แต่ว่าปุ่มจะสั้นกว่านะครับ อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่าง AG กับ FG นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกซื้อรองเท้าเนี่ย ก็ควรจะเลือกให้เหมาะสมกับลักษณะการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าอะไรก็ตามนะควรเลือกซื้อรองเท้าให้เหมาะสมกับลักษณะการใช้งานนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยควรจะดูไซส์ให้มันพอดีตั้งแต่ตอนลองจะพูดถึงความกว้างนะครับตัว DS Lite AG จะกว้างกว่าตัว DS Lite Pro หนังจิงโจ้รุ่นนี้อยู่นิดเดียวนะครับนิดเดียวจริงๆส่วนตัวใส่รุ่นนี้มาใส่ได้ผมเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรองเท้าเพราะว่าผมเป็นคนเท้ากว้างมันจึงมีปัญหาเรื่องของการเลือกซื้อรองเท้าโดยเฉพาะรองเท้าบอลหายากมากๆนะครับเวลาผมใส่ ASICS เนี่ยผมจะต้องใส่ถุงเท้าที่มันมีความบางมันจะทำให้ผมใส่ได้แต่มันก็ต้องแลกกับถุงเท้าที่พังไวเพราะว่าถุงเท้าพวกนี้มันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับเตะบอลให้ดูความหนาของถุงเท้าเตะบอลนะครับเนี่ยถุงเท้า พวกถุงเท้าเตะบอลถุงเท้ากันลื่นเนี่ยมันจะมีความหนา สำหรับคนที่ถุงเท้าหลวมเนี่ยใส่พวกถุงเท้าหนาๆจะช่วยได้นะสำหรับคนที่รองเท้าแน่นกรณีที่ข้างหน้ามันยังเหลือนะกรณีที่ปลายเท้ายังเหลือแต่ว่ารู้สึกว่าเอ้ยหลังเท้ามันรู้สึกบีบลองใส่ถุงเท้าที่เป็นถุงเท้าบางดูก่อนรองเท้าพวกนี้ผมไม่สามารถใส่ถุงเท้ากันลื่นได้เพราะว่ามันกว้างระดับหนึ่งแต่มันกว้างไม่มากถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย DS Lite AG นะครับจะกว้างพอๆกับตัว Mizuno Alpha Select AG สองรุ่นนี้จะมีความกว้างใกล้เคียงกันนะครับตัวเนี้ยจะเขียนว่า Y เวลาผมเลือกซื้อผมจะพยายามดูที่มันเขียนข้างกล่องว่า Y หรือ Extra Wide หรือ Super Wide พวกเนี้ยนะครับสำหรับคนเท้ากว้างเนี่ยผมแนะนำให้ดูตรงนี้นะแต่สำหรับผมรู้สึกว่ารองเท้าพวกนี้มันกว้างไม่พอมันใส่ได้แต่ว่ามันต้องใส่ถุงเท้าบางใส่ไปสักพักมันก็จะอึดอัดมันจะไม่สบายเท้าอะครับผมจึงพยายามเสาะหารองเท้าที่มันพอดีนะก็อะไรที่ผมซื้อมาใส่ได้หรือใส่ไม่ได้เนี่ยผมก็จะพยายามมาแนะนำเพื่อนๆว่าเหมาะกับคนเท้ากว้างไหม DS Lite Pro หนังจิงโจ้ตัวนี้ไม่เหมาะกับคนเท้ากว้างนะถ้าจะให้คนเท้ากว้างใส่เนี่ยให้พอๆกับตัวนี้ลองดู DS Lite ตัวที่มันเป็นรุ่น Y ครับ DS Lite Y อ่ะมันจะมีนะที่เป็นคล้ายๆเงี้ยมันจะเป็นซีรีส์แต่ว่าจากที่ผมไปลองมาตัว DS Lite Y เนี่ยก็โอเคนะผมใส่ Mizuno เนี่ย255แต่ว่าผมใส่ ASICS ที่250นะครับตอนไปลองเนี่ยไอตัว Y เนี่ยผมใส่250รู้สึกว่าบีบช่วงหลังเท้าแต่ว่าความยาวเนี่ยโอเคแล้วพอมาใส่255เนี่ยรู้สึกว่าหลังเท้ามันพอดีแต่ว่าช่วงปลายเท้ามันเหลือผมก็เลยไม่ได้เอามารองเท้าที่ผมแนะนำให้คนเท้ากว้างอย่างเราใส่ตอนนี้ก็คือตัว Kappa นะครับตัวนั้นจะเป็น 4E แต่ว่าปลายปี 2025 เนี่ยเริ่มหายากแล้วแล้วก็ตัวนั้นอ่ะเป็นหนังที่ราคาโคตรย่อมเยาเลยตอนนี้น่าจะไม่ถึง1ใบเทาแล้วก็มีตัวหนึ่งจะเป็น Mizuno Monashida Neo ตัวนั้นนะครับจะราคาสูงหน่อยเจ็บแต่จบแน่นอนครับรุ่นนั้นใส่ได้ชัวร์ตัวที่มันเป็นป้าย Super Wide ก็จะขออนุญาตสรุปตามนี้นะครับสำหรับรองเท้า DS Lite Pro นะ DS Lite Pro รุ่นนี้ถ้าคนเท้า wide ไม่เหมาะเพราะว่ามันจะกว้างน้อยกว่าตัว DS Lite AG แล้วก็ Mizuno Alpha Select ก็คือตัวเนี้ยมันเป็นหน้าเท้าปกติแหละมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับตัวหน้าเท้า wide ข้อสังเกตของการเลือกซื้อรองเท้าเนี่ยคนเท้ากว้างเนี่ยก็คือดูรองเท้าที่มีลิ้นนะรองเท้าที่มีลิ้นเราจะคลายเชือกแล้วก็สวมไปได้ง่ายนะสำหรับคลิปนี้ก็มี2ประเด็นก็คือ1ตัว DS Lite Pro กับ X-Fly ต่างกันยังไง 2 DS Light Pro เหมาะกับคนเท้ากว้างไหม น่าจะได้คำตอบแล้ว โอเค ตอนนี้ที่ผมใส่อยู่ก็จะเป็นตัว DS Light AG กับ Kappa ก็จะใส่สลับกัน แล้วแต่วัน ถ้าแบบวันไหนอยากใส่สบายๆ ก็เป็น Kappa แต่ถ้าวันไหนอยากใส่กระชับกระชับหน่อยก็จะเป็นตัว AG แต่ว่ามันเป็นรองเท้าที่ดีนะ พื้นเจลอ่ะมันก็ช่วยลดอาการบาดเจ็บไปได้ แล้วก็สำหรับตัวผมคาดว่าต่อไปเนี่ยก็คงไม่ซื้ออะไรพิสดารมาลองแล้ว ผมคิดว่าโมราชิดะนีโอน่าจะจบสุดที่สำคัญคนเท้ากว้าง สังเกตพวกป้ายที่มันเขียนว่า Wide หรือว่า Extra Wide หรือว่า Super Wide ถ้าเป็นยี่ห้อ Mizuno เนี่ยป้ายฟ้าคือ 2E ป้ายสีแดงคือ 4E นะครับจำง่ายๆแค่นี้ซื้อมาจะได้ไม่ต้องมานั่งหาเล่ขายกันนะครับสำหรับพิกัดถุงเท้ากับพิกัดรองเท้าที่ผมพูดมาในคลิปเนี่ยก็อยู่ที่ตะกร้าซ้ายมือนะครับลองดูก่อนอย่าลืมเก็บโค้ดก่อนสั่งซื้อล่ะ